สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ การวิเคราะห์ราคาวันนี้นะครับจัดทำขึ้นในวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่ามันเป็นการคาดการณ์นะครับ วิเคราะห์แนวโน้มการเคลื่อนที่สำหรับวันจันทร์ที่จะถึงนะครับ สำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับ ถ้าเราดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเคลื่อนที่เป็น strong trend นะครับ strong bearish ก็คือราคานะครับ หลังจากที่ขึ้นไปช่วง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับเคลื่อนที่ลงมาต่อเนื่องเลยนะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ห้า วันก็เป็น bearish ทั้ง ห้า วันเลยนะครับ ถ้าเราไปดูในรายสัปดาห์นะครับ เราเห็นว่าเคลื่อนที่เนี่ยเป็น bearish สามแท่งต่อเนื่องนะครับ ราคาเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะหยุดชะลอตัวในช่วงราคาประมาณ หนึ่งแปดหกเจ็ด หนึ่งแปดหกศูนย์ หรือแม้กระทั่ง หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นบริเวณ เส้นกลางนะครับของ Channel สีฟ้านะครับ เราจะเห็นว่าเส้นปะนะครับ ผมไฮไลท์ขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็สอดคล้องกับตัว บริเวณ demand zone นะครับ ซึ่งมีการแรลลี่ไปเมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคมนะครับ กลับมานะครับในกรอบเวลา day ครับ กรอบเวลา day เนี่ยเราก็จะมีแนวต้านนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่บริเวณ หนึ่งเก้าสองศูนย์ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยยังไต่นะครับอยู่ตรง support resistance flip นะครับ ที่ผมไฮไลท์ขึ้นมาสีเขียวนี้นะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับ ราคายังไม่ได้เบรกตัว demand zone อย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าถ้าเบรกไปเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ต่อไป หนึ่งแปดหกเจ็ด หนึ่งแปดห้าห้า นะครับ ถ้าเราดู บี บี ประกอบนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่มมีการออกห่างตัว lower band มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ หมายความว่าความเป็นเทรนในปัจจุบันนี้นะครับ ในกรอบ day เนี่ยมันเริ่มน้อยลงนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้กลับเข้าหาตัว บี บี middle band นะครับ ซึ่งอยู่ราคาประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ ก็ในภาพรวมเนี่ยก็ยังเทรนลงยัง control อยู่ แต่ว่าเทรนของกรอบ day ลดน้อยลงนะครับ เริ่มห่างจากตัว lower band นะครับ ไปดูในกรอบเวลา สี่ ชั่วโมงบ้างนะครับ กรอบ สี่ ชั่วโมงนะครับ ราคาพักตัวอยู่บริเวณ demand zone นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยยังถูก control นะครับ ด้วยเส้น downtrend channel นะครับ เส้นปะบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อี เอ็ม เอ เองนะครับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ หรือว่า Fast Moving Average เนี่ย ก็ยังเป็นตัว control ราคามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ช่วงที่มัน cross ลงมานะครับ หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วหลังจากนั้นก็มีการกลับขึ้นไป retest อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะครับ หรือว่าตัว middle band ของ บี บี ยี่สิบ นะครับ ในกรอบเวลา สี่ เอช โดยตลอดนะครับ สร้าง lower low lower high นะครับ เราจะเห็นว่าสร้าง low ที่ต่ำลงต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดที่ราคาเกิด strong move มาก็คือช่วง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับ ตรงนี้ก็มีการปรับตัวลดลงนะครับ จากตัวเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ เนี่ยประมาณ สิบห้า เหรียญนะครับ ปัจจุบันนะครับก็ถ้าเราดู สี่ เอช เราก็เห็นว่ามันก็เริ่มมีการชะลอตัวลงบ้างแล้วนะครับ หลังจากที่มีการกลับขึ้นไป test บ่อยๆนะครับ ราคาก็ยังคงพักตัวอยู่นะครับ ในจุดนี้นะครับ บี บี นะครับหรือว่าแนวต้านในกรอบ สี่ เอช ก็อยู่ประมาณ หนึ่งแปดเก้าหก นะครับ แล้วก็แนวรับเนี่ยเราคงต้องใช้ตัว lower band นะครับ lower band ประมาณ หนึ่งแปดแปดสอง แต่ว่าถ้าราคามันลงไปอีกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าลงไปแล้วมันจะกลับขึ้นได้นะครับ เพราะว่าราคามันยังคงสร้าง lower low lower high มาในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการ buy ขึ้นมานะครับยังไม่เหมาะสมนะครับ ทีนี้การ buy จะเหมาะสมเมื่อไหร่ ก็ต่อเมื่อนะครับราคาเนี่ยมันสามารถเบรกนะครับอย่างน้อยๆตัว บี บี middle band ของกรอบเวลา สี่ เอช ได้นะครับ บี บี middle band อยู่ประมาณนี้นะครับ หนึ่งแปดเก้าหก นะครับ ถ้าราคาสามารถนะครับเคลื่อนที่มาชนนะครับ แล้วก็เบรกทะลุไปได้นะครับ อาจจะขึ้นมาแนวต้าน หนึ่งเก้าศูนย์สาม หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ย่อลงไป อันนี้นะครับ ก็จะเป็นโอกาสในการ buy ระยะสั้นนะครับ ไปออกที่บริเวณ upper band ของ บี บี ยี่สิบ นะครับ ในกรอบ สี่ เอช นะครับ อยู่ประมาณสัก หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้คือในโครงสร้างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องติดตามดูนะครับ หรือว่าในกรณีนะครับที่ราคาได้ bullish momentum นะครับ สามารถเบรกตัว บี บี middle band ได้อย่างแรงนะครับ ตอนที่ราคากลับมาช่วง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ มันอาจจะเป็นการเหมาะสมที่เราจะ short นะครับพิจารณาระยะสั้นเช่นเดียวกันนะครับ short กลับมาหาตัว middle band นะครับ มันก็จะได้ระยะการเคลื่อนที่นะครับ โดยประมาณจาก หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ลงมาถึง หนึ่งแปดเก้าหก นะครับ ก็ประมาณนะครับ เอ่อ สิบสี่ สิบห้า เหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นในขณะนี้นะครับ พอตอนที่ราคามันลงมาหา บี บี middle band ของกรอบเวลา สี่ เอช นะครับ เราอาจจะมองหาเป็น buy trade setup ขึ้นไปก็ได้นะครับ อาจจะกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจุดสำคัญที่สุดคือราคาต้องเบรก บี บี middle band ให้ได้ก่อนนะครับ ในกรอบเวลา สี่ เอช อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่งแปดเก้าหก นะครับ ถ้ายังไม่เบรกเทรนลงก็ยัง control นะครับ ราคาก็สามารถเคลื่อนที่ลงต่อไปนะครับ หนึ่งแปดหกเจ็ด หนึ่งแปดห้าห้า ได้อย่างที่อธิบายไว้ในกรอบเวลา day นะครับ กรอบ สี่ เอช นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนนะครับ ตัว Pivot นะครับ เมื่อวานก็ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ Pivot เนี่ย Pivot Point นะครับ เส้นสีส้มเนี่ยก็กดต่ำมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราดูนะครับ โดยเฉลี่ยราคาก็คือชน Pivot แล้วก็ลง ชน Pivot แล้วก็ลงนะครับ ก็คือการกลับไป test อี เอ็ม เอ บ่อยๆนะครับ ยังไม่มีโครงสร้างการกลับตัวนะครับ ยังไม่มี reversal price pattern นะครับ ยังไม่มี reversal price structure นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเทรนนะครับ ก็ยังคงอยู่นะครับ ถ้าในกรอบเวลา หนึ่ง เอช เนี่ย ตัวที่เป็นตัว control ราคานะครับ น่าจะเป็นตัว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ก็คือเส้นสีน้ำเงินนะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ชั่วโมงก็กดราคาลงมาได้เรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ เจ็ด สิงหาคมมาแล้วนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ถ้าเราเทรด หนึ่ง เอช ตราบเท่าที่ราคายังไม่สามารถเบรก อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของกรอบ หนึ่ง เอช ได้นะครับ ก็เป็นเทรนลงอยู่ เราก็ยังไม่สามารถที่จะหา buy trade setup ได้นะครับ ก็คงต้องหาพิจารณานะครับ แนวต้านนะครับ อาจจะเป็นช่วง หนึ่งเก้าศูนย์สาม ขึ้นไปนะครับ ถึง หนึ่งเก้าศูนย์หก ในกรอบเวลา หนึ่ง เอช เพื่อที่จะ short นะครับ อย่าลืมนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการเทรดก็คือการควบคุมความเสี่ยงอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าราคาเป็นเทรนลงนะครับ มันไม่เกิด trade setup เนี่ย เราก็ใช้นะครับการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมราคานะครับ มองหาความชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะหาหน้าเทรดนะครับ แต่ตัวที่ราคานะครับ มันยังไม่ชัดเจนไม่เกิดการ retracement ที่มีนัยยะนะครับ หรือว่ายังไม่เปลี่ยนโครงสร้างนะครับ เราสามารถที่จะเลือกนะครับ ไม่เข้าไปในตลาดนะครับ สังเกตพฤติกรรมราคา แล้วก็หาโอกาสหรือหรือว่าหาจังหวะที่เหมาะสมเพื่อที่จะเทรดนะครับ แล้วกลับพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำครั้งถัดไป สวัสดีครับ